ช่วงที่สองนะคะกับรายการกฎกติกาการเมืองกับอาจารย์ kaninboonsuwan ค่ะที่จะมาพูดคุยกันในประเด็นต่างๆโดยเฉพาะกิจการแล้วก็บุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ การเมืองในสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะคะเมื่อสักครู่ก็พูดทิ้งท้ายกันไว้ถึงประเด็นเรื่องของการที่จะผู้ที่เป็นรัฐมนตรีควรที่จะลาออกจากการเป็นสสหรือไม่ทีนี้มันก็มีเชื่อว่ามีหลายๆบุคคลก็อาจจะยังกังวลถึงเรื่องว่าหากว่าวันนี้เป็นรัฐมนตรีอยู่แล้วลาออกจากสสวันหนึ่งเมื่อถึงวาระในการปรับปรับครม.หรือปรับคณะรัฐมนตรีแล้วแล้วตัวตัวตนของ
ครับ
รัฐมนตรีท่านเดิมเองไม่ได้นั่งอยู่ในเก้าอี้รัฐมนตรีเก้าอี้สสก็หลุดไปแล้วจะเป็นอย่างไรอันนี้หรือเปล่าที่จะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ยังลังเลในการตัดสินใจ ค่ะ
คือโดยส่วนตัวนะครับจะคิดยังไงก็คิดได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าโดยระบบ แล้วก็โดยประโยชน์ของส่วนรวมนะครับก็ต้องคำนึงถึงว่า ท่านทั้งหลายนะฮะที่มีบัญชีรายชื่ออยู่ในลำดับต้นๆนะครับ ของบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคการเมืองนะครับพูดง่ายๆก็คือโอกาสเสี่ยงที่จะไม่ได้เป็นสสเนี่ยน้อยมาก
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เมื่อ มีความต้องการที่จะได้เป็นสสก็ได้รับแล้ว
อืม
ในขณะเดียวกันก็ต้องนึกถึงบุคลากรของพรรคเหมือนกันนะครับ
อืม
ที่เสียสละนะฮะต้องพูดว่าเสียสละเนี่ยยอมอยู่ในบัญชีรายชื่อในลำดับท้ายๆนะครับ
ค่ะ
บางคนเนี่ยต้องไปแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งนะครับเขาก็ยังไม่ได้บ่นเลย
ค่ะ
นะครับ ก็ต้องนึกว่าเขาเหล่านั้นก็เป็นบุคลากรที่มีประโยชน์นะฮะกับประเทศชาติบ้านเมืองหรือต่อพรรคการเมืองเหมือนกันนะครับ ถ้านึกในแง่นี้แล้วนี่นะครับการที่ท่านที่อยู่ในบัญชีรายชื่อในลำดับต้นๆแล้วได้รับเลือกตั้งเป็นสสแล้วยังได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีนะซึ่งเป็นโอกาสสูงสุดแล้วแหละครับใช่ไหมครับเมื่อถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันก็ไม่ยากนะฮะที่จะคิดว่าเอ๊ะไอ้ตำแหน่งสสของที่เราครองอยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เสียสละให้กับเนี่ยนี่คิดแบบคิดแบบส่วนตัวแล้วนะฮะ
ค่ะ
เสียสละให้เพื่อนๆน้องๆหรือพี่ๆที่เขาอยู่ในบัญชีท้ายๆเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นสสได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งอยากจะให้นำสิ่งที่ผมได้อธิบายไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร
อืม ค่ะ อืมอืม
นะครับ
อันนั้นต้องคำนึง
การที่ท่าน ก้าวไปอีกก้าวหนึ่งนะฮะไปเป็นรัฐมนตรีเต็มที่อย่างน้อยที่สุดทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะทำงานในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ
ค่ะ อืม
เพื่อชาติบ้านเมืองตามที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเอาไว้นะครับทำได้ทุกอย่างเลยเต็มที่เลยไม่ต้องมาภาวะผวังกับการที่จะต้องมาประชุมสภาผู้แทนราษฎรอะไรต่างๆนั่นนะครับถามว่ามันเป็นประโยชน์ส่วนตัวด้วยนะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือว่าที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อถึงวาระที่จะต้องลงมติกันในเรื่องวาระสำคัญสำคัญนะครับอย่างในเรื่องของพระราชบัญญัติงบประมาณก็ดีในเรื่องของกฎหมายที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอก็ดีหรือที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีที่ตัวเองเนี่ย
อืมอันนี้สำคัญ
เป็นผู้ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วจะต้องถูกลงมติไว้วางใจ แล้วในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันห้ามไม่ให้ตัวเองเนี่ยลงคะแนนให้กับตัวเอง
อืมลงมติให้ตัวเองค่ะ
ถามว่าถ้าให้สสเพื่อนสสที่เขาเลื่อนมาจากบัญชีรายชื่อในลำดับท้ายๆเนี่ย
อ่า เขามายกมือให้
ขึ้นมายกมือให้ท่านมันจะไม่ดีกว่าหรือ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมองถึงโครงสร้างของระบบรัฐสภาโดยรวม เมื่อมันมีข้อจำกัดอะไรมีข้อห้ามอะไรต้องนำมาศึกษาพร้อมกันนะครับอยากให้ถือว่ามันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเลยด้วยซ้ำไปไม่ต้องถึงขนาดที่จะต้องไปเสนอเป็นมติของพรรคอย่างนู้นอย่างนี้อะไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ อืมไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
ไม่ต้องนะเพราะทุกคนจะได้ประโยชน์ร่วมกันนะฮะ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งจะได้ไม่ไม่ได้ประโยชน์นะครับได้ประโยชน์ร่วมกันเลย
ค่ะ ค่ะที่สำคัญมันจะบ่งบอกถึงความมีเสถียรภาพนะคะ
นะฮะ
ใน ในเวลาที่ เอ่อ โหวตมติต่างๆในสภาด้วย
คืออย่าลืมว่าเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นยิ่งกว่าพี่เลี้ยงของรัฐบาล
อืมค่ะ
นะเป็นทั้งผู้อุปถัมภ์เป็นทั้งผู้สนับสนุนเป็นทั้งพี่เลี้ยงเป็นทั้งที่ปรึกษานะครับเป็นทั้งผู้ผลักดันเป็นทั้งผู้ต่อสู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สามารถที่จะสร้างเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรให้ทรงพลัง
ค่ะ ค่ะ อืม
และทรงประสิทธิภาพ
ค่ะ
นะครับโดยขจัดจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆนี่ออกไปนี่นะครับผมคิดว่าไอ้ปัญหาเก่าๆนะครับที่มันทำลาย เสถียรภาพของรัฐบาลมาในหลายยุคหลายสมัยนะครับมันก็จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับเพราะฉะนั้นเราตัดปัญหาตรงนี้ออกไปแล้วมันไม่ยากเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วการที่หลายคนเป็นห่วงบอกว่าเออถ้าพ้นจากสสไปเป็นรัฐมนตรีอย่างเดียวแล้วถ้าพ้นจากรัฐมนตรีแล้วเนี่ยก็ลอยไปเลยอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะคิด
ก็ลอยอืม ค่ะ
เพราะว่าถ้ามันเกิดอย่างนั้นขึ้นมาจริงเนี่ยแสดงว่ามันจะมีการปรับครม.ใช่ไหมครับ
อืม
การปรับครม.เนี่ยมันเป็นประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครคนใดคนหนึ่งเลย
อืม
มันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองเป็นส่วนรวมแล้วที่สำคัญที่สุดมันจะเป็นประโยชน์กับพรรคการเมืองมันจะเป็นประโยชน์กับหัวหน้าพรรค
ค่ะ
หัวหน้ารัฐบาล
อืม
ที่เป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือจะสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงได้ไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้ว
อืม แต่เท่า เท่าที่ เท่าที่ได้ติดตามศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือหากว่าเวลาที่มีการปรับครม.ไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่บุคคลที่เคยนั่งอยู่ในตำแหน่งนี้เมื่อวันหนึ่งปรับครม.และอาจจะหลุดจากตำแหน่งนี้ไปส่วนใหญ่ก็จะมีตำแหน่งอื่นรองรับเสมอ
ก็มีตำแหน่งอื่นรองรับเยอะแยะไปหมดนะครับเพียงแต่ว่าไม่ใช่ตำแหน่งรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ น้อยครั้งที่จะลอยไปเลย
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเมื่อพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีไปแล้วในคราวนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้ามีการปรับครม.ในครั้งต่อไปนี่จะไม่ได้มีโอกาสกลับมา
ค่ะ อืม
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่บอกว่าเอ๊ะเอ๊ะสมบัติผลัดกันชมนะมันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นนะฮะอย่าเข้าใจผิดนะ
อืมค่ะค่ะ
มันเป็นเรื่องของกระบวนการที่จะบริหารจัดการอย่างไร
อืม
นะฮะอย่าลืมว่าฝ่ายค้านเนี่ยเขามีฝ่ายเดียวคือค้าน
อืม ค่ะ
นะฮะ
หน้าที่เขาคือค้านแน่นอน
คำคำมันก็คือค้าน
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียก opposition มันมีอย่างเดียวแต่ว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมีทั้งคณะรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วมีทั้งเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำให้ทั้งคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
นะซึ่งบริหารชาติบ้านเมืองนะแล้วก็ต้องทำให้สภาผู้แทนราษฎรเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรนี่นะครับมีประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนในการออกกฎหมายในการผ่านกฎหมายใช่ไหมฮะกฎหมายนี่เอาไว้เพื่ออะไรฮะกฎหมายนี่ก็ไว้เพื่อที่จะเป็นเครื่องมือของฝ่ายบริหารไงครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาของประเทศอย่างทันท่วงทีแก้ไขสถานการณ์อะไรต่างๆอย่างทันท่วงทีทันต่อสถานการณ์ใช่ไหมครับแล้วก็ขับเคลื่อนประเทศชาติอย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าฝ่ายเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรไม่มีประสิทธิภาพกระจอกงอกง่อยเดี๋ยวล้มเดี๋ยวลุกเดี๋ยวเดี๋ยวเจอปัญหานู่นปัญหานี่อะไรต่างๆแล้วนี่นะครับลองคิดดูสิครับว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยจะทำงานได้อย่างไร
อืม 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 เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ต้องคำนึงที่สุดก็คือทำอย่างไรให้ สามร้อย เสียงในสภาของรัฐบาลชุดนี้เนี่ย
ครับ
มีประสิทธิภาพในการที่จะขับเคลื่อน
ครับ
วาระสำคัญต่างๆในสภาให้ผ่านพ้นไปด้วยดี
คือคือ คืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยประกอบด้วยคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นฝ่ายบริหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วประกอบด้วยเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร นะฮะปัญหาก็คือว่าทำอย่างไรที่จะทำให้ทั้งคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นฝ่ายบริหารนะทั้งเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะครับสามารถที่จะขับเคลื่อนองคาพยพทั้งหมดไปเลยนะครับอย่างมีประสิทธิภาพตรงนี้ต่างหากที่มันเป็นประเด็นสำคัญ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นอกนั้นที่พูดกันนะเป็นเป็นเรื่องประเด็นปลีกย่อยหลายคนถึงขนาดไปพูดบอกว่าเอ๊ะถ้าฉันหลุดจากตรงนี้แล้วเนี่ยฉันจะหลุดไปเลยนะ
อืม
ผมว่ามันเป็นปัญหาส่วนตัวซึ่งไม่ควรที่จะหยิบยกมาเป็นประเด็นในเรื่องแบบนี้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่เอาเถอะในเมื่อหยิบยกขึ้นมาแล้วก็จะอธิบายให้ฟัง
ค่ะ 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 อืม อืม
ว่าทั้งหมดทั้งหลายนะครับที่ผมได้พูดไปแล้วทั้งหมดนี่นะครับมันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเสียงข้างมาก
อืม
ในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ทรงประสิทธิภาพแล้วก็ทรงพลังมากที่สุดในการที่จะช่วย คณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นฝ่ายบริหารเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนแล้วก็นำพาประเทศชาติบ้านเมืองไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองตามนโยบายที่แถลงไว้ต่อสภาครับ
อืม ค่ะ เขาเชื่อว่าสิ่งที่อาจารย์ kaninboonsuwan ได้ได้ชี้แนะไปเมื่อสักครู่น่าจะเป็นประโยชน์ในการที่คณะรัฐบาลชุดนี้นำไปพิจารณานะคะโดยเฉพาะคณะรัฐมนตรีที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจนะคะสำหรับเรื่องของการที่คณะรัฐมนตรีจะต้องลาออกจากการเป็นสสหรือไม่นะคะก็อีกตำแหน่งหนึ่งที่อาจารย์ฝากไว้ว่าควรจะมีก็คือตำแหน่งของผู้นำฝ่ายเสียงข้างมากนะคะที่ควรจะมีนะคะเพื่อที่จะมาช่วยในการบริหารจัดการเรื่องขององค์ประชุม
ครับ นั่นเป็นเรื่องใหญ่ในเรื่องของการที่จะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือเขียนรัฐธรรมนูญใหม่นะครับแต่ว่าก็ฝากเอาไว้
อ่าอันนั้นเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว ค่ะ ค่ะแน่นอนค่ะ ค่ะหลากหลายตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับกิจการในสภาอีกตำแหน่งหนึ่งเหมือนกันที่สำคัญเหมือนกันก็คือตำแหน่งกรรมาธิการ
ครับ
นะคะคำนี้เป็นคำที่ตัวดิฉันเองหยิบยกมาจากหนังสือภาษาสภาของอาจารย์kaninboonsuwan นะคะ
ครับ
ก็โปรโมทกันนิดนึงค่ะอาจารย์ว่าสัปดาห์หน้าเราก็จะมีช่วงเวลาใหม่ค่ะอาจารย์ที่จะ สอดแทรกเข้ามาในช่วงเวลาของรายการกฎกติกาการเมืองก็คือช่วงเวลาของภาษาสภา
ครับ
ก็จะมีภาษาสภาทุกๆสัปดาห์มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะวันนี้ก็พรีวิวกันนิดนึงค่ะเอาคำว่ากรรมาธิการมา
ครับ
หมายถึงอะไรคะอาจารย์
คือคำว่ากรรมาธิการนะครับก็อย่างที่อาจจะทราบทราบกันแล้วนะครับว่าต้องอ่านว่ากรรมาธิการ
ค่ะ อืม
นะฮะตัวผมเองบาง
ไม่ใช่กันมาธิการนะคะ
บาง บางครั้งก็เผลอเพราะมันกรอหันใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ก็ไปเผลออ่านกรรมาธิการต้องอ่านกรรมาธิการ
อืม
นะครับคำว่ากรรมาธิการเนี่ยหมายถึงบุคคลนะที่สภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาเนี่ยแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในคณะกรรมาธิการ
ค่ะ
แต่งตั้งไว้ทำไมครับแต่งตั้งเพื่อให้ทำหน้าที่ในการพิจารณาศึกษาเรื่องราวต่างๆรวมทั้งรายละเอียดนะฮะของญัตติและโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของร่างพระราชบัญญัติที่ผ่านความเห็นชอบของสภาแต่ละสภาแล้วในวาระที่หนึ่งแล้วนะครับก็จะไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พิจารณาในกันในขั้นกรรมาธิการใช่ไหมครับ คำว่ากรรมาธิการนี่นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับจะแบ่งเป็นสามประเภทด้วยกัน นะครับอันนี้อันนี้อาจจะเป็นความรู้ใหม่หรืออาจจะไม่ใช่ความรู้ใหม่ก็ทราบนะครับแต่ว่ามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมามาเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะกรรมาธิการเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยจะแบ่งเป็นสามประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งก็คือกรรมาธิการสามัญประจำสภา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับประเภทที่สองก็คือคณะกรรมาธิการวิสามัญ
อืม
ไม่มีคำว่าประจำสภา ประเภทที่สามก็คือคณะกรรมาธิการร่วมกันของรัฐสภา กรรมาธิการสามัญนะฮะของสภาผู้แทนราษฎรก็ดีของวุฒิสภาก็ดีนะครับ เป็น กรรมาธิการที่แต่งตั้ง จากบุคคลซึ่งเป็นสมาชิกของแต่ละสภา ใช่ไหม
อืม
กรรมาธิการสามัญประจำสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องแต่งตั้งจากบุคคลที่เป็นสมาชิก ของสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น
สภาผู้แทนก็คือสสค่ะ
กรรมาธิการ
ค่ะ
สามัญประจำสภาของวุฒิสภาก็ต้องแต่งตั้งจากบุคคลที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาเท่านั้นใช่ไหม
อืม วุฒิสภาอืมค่ะ
จะไปแต่งตั้งบุคคลภายนอกไม่ได้
ค่ะ
ทีนี้ถ้าจะแต่งตั้งบุคคลภายนอกเนี่ยนะครับเขาก็ต้องไปแต่งตั้งเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญ
อืม
นะฮะ เขาต้องใช้คำว่าคณะกรรมาธิการวิสามัญ
คือบุคคลที่ไม่ได้เป็นทั้งสวและสส
ใช่บุคคลภายนอก
ค่ะ ค่ะ
บุคคลภายนอกนะคณะกรรมาธิการวิสามัญนี่ก็คือบุคคลที่ได้รับแต่งตั้ง
ค่ะ
จากบุคคลที่เป็นสสก็ได้
อืม
เป็นสมาชิกสภาก็ได้หรือไม่ได้เป็นสมาชิกสภาก็ได้นะครับอันนี้เรียกว่าคณะกรรมาธิการวิสามัญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งระหว่างกรรมาธิการสามัญกับคณะกรรมาธิการวิสามัญก็คือคณะกรรมาธิการสามัญประจำสภาเนี่ยได้รับแต่งตั้งเป็นการถาวร
ค่ะ
นะประจำสภาแล้วก็ปกติเนี่ยจะให้อยู่ตลอดสมัย ของของสภาตลอดวาระของสภาผู้แทนราษฎรส่วนคณะกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยตั้งเป็นครั้งครั้งไป
ค่ะ
นะฮะเมื่อเสร็จภารกิจในการพิจารณาสืบสวนสอบสวนศึกษาเรียบร้อยรายงานต่อสภาแล้วเนี่ยก็เป็นอันสิ้นสภาพไป
อืม คือตั้งมาในเวลาที่มีกรณีพิเศษอย่างนั้นเหรอคะอาจารย์
ใช่ก็เป็นกรณีพิเศษนะครับที่
ค่ะ
ไม่อยากจะตั้งเฉพาะสส หรือตั้งเฉพาะสวแต่ว่าอยากจะตั้งบุคคลภายนอกเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะจะตั้งบุคคลภายนอกได้ก็ต่อเมื่อเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญ
อืม อืม อืมค่ะ
ใช่ไหมครับทีนี้คณะกรรมาธิการอีกประเภทหนึ่งก็คือคณะกรรมาธิการร่วมกันของรัฐสภา
ค่ะ ร่วมกันค่ะ
ใช่ไหมครับคณะกรรมาธิการร่วมกันของรัฐสภานี่นะครับก็เป็นคณะกรรมาธิการ เรียกว่าจะเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญก็ได้เพราะสามารถที่จะแต่งตั้งบุคคลภายนอกเข้ามาร่วมเป็นกรรมาธิการได้จะตั้งตอนไหนครับก็จะตั้งตอนที่ วุฒิสภานี่นะครับไม่เห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติหรือร่างกฎหมายที่ผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรแล้วนี่นะครับ
ค่ะ
แล้ววุฒิสภาเนี่ยเขาทำการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติฉบับนั้นแล้วส่งคืนไปที่สภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
ทีนี้สภาผู้แทนราษฎรก็ต้องพิจารณาดูว่า ร่างพระราชบัญญัติที่วุฒิสภาเขาแก้ไขเพิ่มเติมมานั้นนะครับมันเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กน้อยใช่ไหมครับถ้ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ก็ให้ผ่านไปก็ถือว่านำไปประกาศใช้เป็นกฎหมายได้
อืมค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็นำขึ้นทูลเกล้าได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โอ้ไม่ได้เรื่องนี้วุฒิสภาเขาแก้ไขมานี่มันเป็นเรื่องใหญ่มันขัดต่อหลักการเลยนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยสภาผู้แทนราษฎรก็จะต้องตั้งเสนอตั้งคณะกรรมาธิการร่วมกันของรัฐสภาโดยสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นผู้กำหนดจำนวนของกรรมาธิการ
อื
นะที่จะมาเป็นกรรมาธิการร่วมกัน
ม ค่ะ
แล้วก็ต้องกำหนดเป็นสมมุติว่ายี่สิบคนนะฮะก็ต้องมาจากทางสภาผู้แทนราษฎรสิบคนมาจากทางวุฒิสภาอีกสิบคนร่วมกันอย่างนี้โดยสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้กำหนดคณะกรรมาธิการร่วมกันของรัฐสภามาพิจารณาพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รายงานแต่ละสภาไป
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็เสร็จสิ้นภารกิจของคณะกรรมาธิการ
คณะกรรมาธิการ เอ่อ ร่วมกันของรัฐสภาเนี่ยเป็น
ครับ
เอ่อ เป็นบุคลากรที่มาได้จากทั้งสว สส และคนนอกอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เอ่อ ใช่ฮะใช่ฮะคือคืออย่างนี้ฮะเอ่อถ้าร่างพระราชบัญญัติที่วุฒิสภาเนี่ย
ค่ะ
แก้ไขเพิ่มเติมมา
ค่ะ
ถ้าสภาผู้แทนราษฎรไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขเพิ่มเติมของวุฒิสภาใช่ไหมครับ
ค่ะ
สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะต้องเสนอตั้งคณะกรรมาธิการร่วมกันของรัฐสภา
อืม
โดยสภาผู้แทนราษฎรเองเป็นผู้กำหนดจำนวน
อืม
เมื่อกำหนดจำนวนแล้วเนี่ยนะครับก็จะให้แบ่ง นะฮะสมาชิกหมายถึงว่ากรรมาธิการในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรกับในส่วนของวุฒิสภาเนี่ยจำนวนเท่ากัน
ค่ะ คือแบ่งสัดส่วน อืมค่ะ
จำนวนเท่ากันแต่ว่าเริ่มเบื้องต้นทีเดียวสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะต้องเป็นผู้กำหนดจำนวนซะก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วต่อจากนั้นก็จะให้ตั้งมา สภาละเท่าๆกัน นะฮะซึ่งแต่ละสภานี่อาจจะตั้งบุคคลภายนอกมาร่วมก็ได้ใช่ไหมครับแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นคณะกรรมการร่วมกันของรัฐสภา
อืมค่ะ อืม
แล้วยังมีคณะกรรมาธิการอีกประเภทหนึ่งนะฮะซึ่งหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะฮะหรือถึงได้ยินบางบางทีก็อาจจะไม่เข้าใจความหมายอย่างถ่องแท้นะครับคำคำนั้นก็คือคณะกรรมาธิการเต็มสภา
ค่ะ อืม
เคยได้ยินไหมครับเคยได้ยินไหม
ไม่เคยได้ยินนะคะอาจารย์เพิ่งเพิ่งได้ยินครั้งแรกเหมือนกัน
ไม่เคยได้ยินนะครับ คณะกรรมาธิการเต็มสภานี่ครับคือคณะกรรมาธิการในรูปแบบพิเศษ นะซึ่งแต่งตั้งบุคคลที่นั่งประชุมอยู่ในสภา นะอย่างในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับคณะกรรมาธิการเต็มสภาก็หมายถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่นั่งประชุมอยู่ในที่ประชุมสภาในขณะนั้นนะครับมีการเสนอให้ตั้งคณะกรรมาธิการเต็มสภาแล้วคนที่ทำหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการเต็มสภาก็คือประธานหรือรองประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งทำหน้าที่ในการควบคุมการประชุมของวันนั้นเห็นไหมครับ
ในห้องประชุมค่ะ ค่ะ อืม อืมค่ะ
คณะกรรมาธิการเต็มสภาเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยจะตั้งขึ้นมาเฉพาะแต่กรณีที่จะมาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติรวดเดียวสามวาระ
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ไหมครับปกติแล้วเนี่ยพิจารณาทีละวาระวาระแรกนี่นะครับผ่านไปแล้วนะครับต้องส่งไปวาระที่สองต้องตั้งคณะกรรมาธิการคณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องกลับมาวาระที่สองวาระที่สามเรียงตามลำดับมาตราแล้วก็วาระที่สามก็ให้ความเห็นชอบลงมติให้ความเห็นชอบนะครับแต่มีร่างพระราชบัญญัติบางอย่างเนี่ยหนึ่งเนี่ยจำนวนมาตรามันน้อยสองเนี่ยมีความเร่งด่วน
ค่ะ อืม
นะฮะที่แล้วก็มีความสำคัญที่จะต้องรีบเร่งนำไปบังคับใช้นะครับสามเนี่ยได้รับความเห็นชอบของที่ประชุมสภาบอกว่าเออจะต้องตั้งกรรมาธิการเต็มสภาเนี่ยมาพิจารณารวดเดียวสามวาระถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยตั้งคณะกรรมาธิการเต็มสภาแล้วเนี่ยก็พิจารณาวาระเสร็จวาระหนึ่งใช่ไหมฮะก็วาระสองนะฮะในขั้นในขั้นแก้ไขเพิ่มเติมแล้วก็วาระสามรวดเดียวไปเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าผ่านวาระสามก็เป็นอันก็จบกัน
ฟังแล้วเหมือนกับคณะกรรมการ
คณะกรรมาธิการ
คณะกรรมาธิการเต็มสภาเนี่ยจะจะมีการตั้งขึ้นมาเพื่อเพื่อวาระเร่งด่วนอย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
คือเฉพาะร่างพระราชบัญญัตินะฮะที่ต้องการความเร่งด่วนและต้องการที่จะนำไปบังคับใช้เนี่ย
อืมค่ะ อืม ค่ะ
อยากให้มันทันต่อสถานการณ์แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือจำนวนมาตราเนี่ยไม่มาก
อืม อืมค่ะ
เพราะถ้าจำนวนมาตรามากๆเนี่ยใช้กรรมาธิการเต็มสภาเนี่ยมันไม่รอบคอบ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้ามันเป็น ร่างพระราชบัญญัติที่ มีมาตราเพียง สี่ห้า มาตราอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เห็นชัดๆอยู่แล้วว่าหลักการเนี่ยมันชัดเจนอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีปัญหาในเรื่องของความ ความไม่ละเอียดรอบคอบอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็สามารถที่จะตั้งคณะกรรมาธิการเต็มสภา
ค่ะ ซึ่งในส่วนของบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งมาเป็นคณะกรรมาธิการเนี่ยก็จะมีเรียกว่ามีบทบาทในเรื่องของการลงมติ ใช่ไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับคณะกรรมาธิการก็มีหน้าที่ในการพิจารณาศึกษานะฮะแล้วก็สอบสวนใช่ไหมครับแล้วก็ทำหน้าที่ในการที่จะรายงานใช่ไหมครับถ้าเป็นกรรมาธิการสามัญกรรมาธิการวิสามัญใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องพิจารณาสืบสวนสอบสวนเสร็จแล้วพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็รายงานต่อสภา
อืม
ใช่ไหมครับในขณะเดียวกันเนี่ยกรรมาธิการเต็มสภาก็คือเขาอยู่ในสภาอยู่แล้ว
อืม
ทุกคนที่เป็นสมาชิกสภาที่นั่งอยู่ในประชุมสภา
ค่ะ ค่ะ
ในที่ประชุมสภาเนี่ยถือเป็นกรรมาธิการแหละ
อืม
คนที่นั่งเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร หรือรองประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งทำหน้าที่แทนประธานสภานั้นก็ทำหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการเต็มสภา
ฟังแล้วเหมือนเป็นกรรมาธิการแบบฉุกเฉินยังไงไม่ทราบ เหมือนเวลามีวาระเร่งด่วนแล้วอะ
จริงๆแล้วเนี่ย
ตั้งเป็นกรรมาธิการเต็มสภาเลย
มันไม่ได้ฉุกเฉินนะบางทีเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากความจำเป็น
ค่ะ ค่ะ
มันบังคับ นะฮะแล้วมันก็มีความพอเหมาะพอสมพอดีกันก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่ามันมีจำนวนร่าง
ค่ะ
จำนวนมาตราเนี่ยไม่กี่มาตรา
ทีนี้สถานภาพล่ะคะอาจารย์ สถานภาพเนี่ยจะเป็นแบบชั่วคราว หรือว่าแบบถาวรนะคะ
อ๋อ ก็ชั่วคราวฮะกรรมาธิการเต็มสภา
อ๋อ ค่ะ
พอพิจารณาวาระหนึ่งวาระสองวาระสามวาระสามเนี่ยก็ต้องลงมติ
ทำหน้าที่เฉพาะในวันนั้นอืมค่ะ
ให้ความเห็นชอบ ว่าให้บังคับให้ผ่านให้ไม่ใช้บังคับเป็นกฎหมายได้หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าจบตรงนั้นก็คือจบ นะฮะกรรมาธิการเต็มสภาก็คือจบตรงนั้นนะภาษาอังกฤษเขาเรียก
อืม
Committee of the Whole House
อ๋อ ค่ะ
Whole House ก็คือทั้งหมดเลยทั้งสภาเลย
ค่ะ ค่ะ
Committee ก็คือคณะกรรมาธิการ
ค่ะ
นะฮะ
ซึ่งก็จะต่างกับกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่ถือว่าเป็นตำแหน่งที่จะต้องดำรงไปตลอดวาระ
อันนั้นคณะกรรมาธิการสามัญ
อ่า
คณะกรรมาธิการสามัญประจำสภา
ค่ะ อันนี้ถือเป็นเป็นตำแหน่ง ตำแหน่งติดตัวเลย
ครับ ครับแต่นี้เมื่อพูดถึงคณะกรรมาธิการสามัญประจำสภา
นะคะ
เห็นคุณตรีนปางก็เคยเปรยไว้ว่าเออที่เขามีข่าวว่าแย่งกันดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะซึ่งทางด้านของฝ่ายค้านโดยคุณเทพไทยเองก็ออกมาพูดเหมือนกัน คือวัน ณ วันนี้เนี่ยกรรมาธิการวุฒิสภาเนี่ยก็จะมีอยู่ ยี่สิบสอง ท่านนะคะ
ยี่สิบสองคณะ
อ่า ยี่สิบสอง คณะนะคะ ส่วนกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรจะมี สามสิบห้า คณะ คุณเทพไทยเสนพงศ์ อ่า อ่า จากพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาบอกว่าคณะกรรมาธิการในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรไม่จำเป็นต้องมีถึง สามสิบห้า คณะ อ่า อาจารย์มองว่าทำไมถึงต้องมีถึง สามสิบห้า คณะล่ะคะ
จริงๆแล้วนี่นะครับสาเหตุที่มีตั้งสามสิบห้าคณะ
ค่ะ
ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับแล้วขอย้ำอีกครั้งเนี่ยนะครับคณะกรรมาธิการที่พูดถึงเนี่ยคือคณะกรรมาธิการสามัญประจำสภา
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีสามสิบห้าคณะ ของวุฒิสภาเนี่ยมียี่สิบสองคณะ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่นี้สาเหตุที่ทำให้จำนวนคณะกรรมาธิการสามัญประจำสภาของสภาผู้แทนราษฎรหรือแม้กระทั่งของวุฒิสภาก็ตามเลยนะครับมีจำนวนมากมายขนาดนี้ต้องเรียกว่ามีมากมายมากที่สุดในโลก
อืม ค่ะ
ไม่มีประเทศไหนครับที่มีคณะกรรมาธิการสามัญประจำสภามากมายถึงขนาดนี้แล้วสาเหตุที่มันมีคณะกรรมาธิการสามัญประจำสภามากมายถึงขนาดนี้ก็เพราะว่ามันมีการปฏิวัติบ่อยครั้ง
ค่ะ อืม
นึกนึกภาพออกไหมครับ
ค่ะ
คุณตรีนปางครับพอปฏิวัติครั้งหนึ่งก็ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับพอร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มาปุ๊บเนี่ยนะครับก็มีการ
ค่ะ
แก้ไขไม่ ไม่ใช่แก้ไขฮะคือการร่างข้อบังคับการประชุมสภาขึ้นมาใหม่
อืม ค่ะ
พอถึงโอกาสที่จะแก้ไขข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับก็ถือโอกาสเพิ่มจำนวนเข้าไป
อืม
มันก็เพิ่มกันมาเรื่อยๆเพราะว่าแต่ละคณะเขาก็มีประธานคณะกรรมาธิการใช่ไหมครับซึ่งมีเอกสิทธิ์มีสิทธิพิเศษเยอะแยะไปหมดนะครับใครๆก็อยากเป็นประธานคณะกรรมาธิการเพราะนั้นยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีใช่ไหมครับเขาคือเขาก็มองในแง่ของประโยชน์ที่ตัวเองจะได้รับเท่านั้นเองนะครับแต่นี้ถ้าสมมุติว่าไม่มีการปฏิวัติรัฐประหารเลยนะครับคุณก็ไปเปลี่ยนแปลงข้อบังคับการประชุมสภาเขาบ่อยๆไม่ได้
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
เขาเมื่อก่อนนี้สมัยที่ผมเคยเป็นสสอยู่นะครับก็มีคณะกรรมาธิการเพียงแค่ไม่ถึงยี่สิบคณะ สิบห้า สิบหก คณะเท่านั้นเอง
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็เพิ่มมาเรื่อยที่มันเพิ่มมาเพราะว่าปฏิวัติครั้งหนึ่งก็เขียนรัฐธรรมนูญครั้งหนึ่งเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ครั้งหนึ่งนะครับก็มีการเขียนข้อบังคับการประชุมสภาใหม่
อืม อืม ค่ะ เพิ่มกันครั้งหนึ่ง
ไอ้คณะกรรมาธิการสามัญประจำสภาเนี่ยนะครับจะชื่ออะไรจะมีกี่คณะนี่นะครับ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับข้อบังคับการประชุมสภา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปนะครับก็อย่างที่มีบางคนเขาเขาติงเอาไว้ว่าคณะกรรมาธิการมันมีมากไปนะครับ
ค่ะ
ท่านเองคนที่ติงก็ย่อมจะรู้ดีว่าที่มันมีมากเพราะอะไร
อืมว่าเหตุผลมาจากไหน
แล้วในสมัยที่ท่านเคยเป็นฝ่ายรัฐบาลท่านก็ไม่เคยเห็นบ่นนี่นะครับ
ค่ะ อืมตอนนี้เปลี่ยนแล้วไงคะอาจารย์เปลี่ยนแล้วก็ออกมานิดนึงนะคะ
นะฮะยิ่งมี ตอนนี้เปลี่ยนแล้วไปเป็นฝ่ายค้านก็มาบ่นแต่แท้ที่จริงมันเรื่องของมันมันเรื่องของเรื่องมันอยู่ที่ว่าการเปลี่ยนแปลงโดยการรัฐประหารเนี่ยบ่อยครั้งเนี่ยนะครับ
อืม
มันไม่ก่อให้เกิดผลดีต่อระบบการเมืองเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอยากจะฝากเอาไว้นะครับที่หลังอย่าทำที่หลังอย่าทำนะครับ
ค่ะ จำคำนี้นะคะ จำเอาไว้ค่ะ ก็วันนี้เรียกว่ามีอุทาหรณ์หลายคำนะคะจากอาจารย์ก็ฝากกันไว้นะคะ
ครับ
เชื่อว่าเป็นประโยชน์ทีเดียวนะคะ กับทุกๆฝ่ายนะคะ เรื่องของบุคลากร เรื่องของตำแหน่งต่างๆในสภายังมีอีกมากมายเลยนะคะ อาจารย์
ครับ
แล้วก็วันนี้เราจะพูดถึงฝากฝั่งของรัฐบาลมากกว่า แต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาพูดถึงบทบาทของฝ่ายค้านกันบ้าง ที่เขาบอกว่าตอนนี้ได้ตั้งชุดครม.เงาขึ้นมาอาทิตย์หน้าจะมาทำความเข้าใจกันนิดนึงโดยอาจารย์คณินนะคะว่าครม.ครม.เงานั้นคืออะไรและมีบทบาทอย่างไรนะคะ
เดี๋ยวผมขอดักคอไว้ล่วงหน้านะครับว่าคำว่าครม.เงาเนี่ยไม่มีในกฎกติกาการเมืองนะครับ
ค่ะค่ะ อืมค่ะ
ไม่มีในรัฐธรรมนูญไม่มีในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญไม่มีในข้อบังคับการประชุมสภา
อ่ะ ค่ะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาขยายความกันนะคะ ก็อย่าลืมค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับการดูชมรายการกฎกติกาการเมืองแบบย้อนหลัง สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท kaninboonsuwan ดอท คอม ได้นะคะ รวมไปถึงฝากกันไว้สำหรับหนังสือภาษาสภาของอาจารย์สัปดาห์หน้า ก็จะได้ชมช่วงเวลาใหม่ของเราด้วยช่วงภาษาสภาติดตามกันให้ได้ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ kaninboonsuwan อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รวมไปถึงอดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญค่ะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ดีครับ สวัสดีครับ
และกลับมาติดตามรายการกฎกติกาการเมืองได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าค่ะวันนี้อาจารย์คณินและดิฉันรีรปางมณีชาตรีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ